สวัสดีวันอังคารครับ สวัสดีวันอังคารที่เจ็ดมกราคมหกเจ็ดครับโอ้ตอนนี้อยู่สนามหลวงนะครับข้างหน้าเราเป็นวัดพระแก้วมื้อนี้วุ่นวายอะรถหลาย รถหลายครับ ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามนาทีครับมื้อนี้รถหลาย รถหลายคนหลายอีหลีเมื่อวานนี้บ่ค่อยมีรถปานใดมื้อนี้อู้ยแน่นขนาดเลยครับ ข้ามสะพานปิ่นเกล้าแต่กี้นี่ มาแต่ฝั่งธนนักท่องเที่ยวก็หลายนะครับอยู่วัดพระแก้วหลายหลายครับมื้อนี้รถหลาย รถติดหลายนักท่องเที่ยวมาขี่รถตุ๊กๆนะครับ รถตุ๊กๆรถตุ๊กๆน่าสิแล่นอ้อมนี่ล่ะแล่นอ้อมวังแล่นอ้อมอ่าแล่นอ้อมวังแล่นอ้อมแล่นอ้อมสนามหลวงนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวอยู่เสวยท่าเรือมหาราช ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กินข้าวแล้วแล้วก็ล่วงไปพัทยาครับมื้อนี้รถหลายอีหลีมื้อนี้ เป็นอิหยังวะวันอังคารก็คนไปไสมาไสมื้อนี้อ่าพระบรมสารีริกธาตุอ่านะเขี้ยวแก้วนะครับพระเขี้ยวแก้วก็ยังอยู่อยู่เด้อครับเด้อพระเขี้ยวแก้วอยู่ท้องสนามหลวงผู้ใดอยากมากราบมาไหว้นะครับฮอดวันที่เท่าใดอะฮอดวันที่สิบสี่กุมภานะฮะฮอดวันวาเลนไทน์พอดีสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์คนก็คนก็มาบ่ขาดสายครับมากราบเรื่อยๆนะครับเนาะมาเรื่อยๆช่วงแรกๆนี่หลายอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นมาเสด็จมาอยู่กรุงเทพนี่ดนนะครับ มันก็เลยคนก็เลยค่อยทยอยมาแรกๆคนมาหลายครับ นี่นี่เริ่มสายนี่ก็เริ่มมาแล้วคนนี่เริ่มมาหลายแล้วครับ มาทั้งพระทั้งโยมนะครับเนาะโอ้แตกบึบๆอยู่ข้างในปิดสองทุ่มตั้งแต่เจ็ดโมงฮอดฮอดสองทุ่มครับกราบพระเกี่ยวเกี่ยวเจ็ดโมงฮอดสองทุ่มโอเคครับผม หาหม้องจอดรถครับโอ้ย